เราจะไม่มีการบอกกล่าวกันว่า กินสิ เราจะใส่ อาหารเม็ดหนึ่งถ้วยตวง พร้อมกับ คุกกี้วางข้างหน้าหนึ่งอัน คุกกี้สิงคโปร์ แล้วก็นมสดตาหมีอีก ประมาณหนึ่ง สองตัว ได้สองถาดพอดี แล้วก็คนเลี้ยงก็จะจิบหน่อยนึง เพราะไม่อยากกินเยอะ แต่ให้มันพอมี แคลเซียมเนาะ ตอนนี้ผลงานของป๊อปปี้ผ่านไป แล้วเราก็จะไม่บอกว่าให้มันกินซะ คุกกี้สิงคโปร์หมดไปแล้ว นมหมดไปแล้ว อันนั้นก็เหมือนกันของผ่านศึกก็ คุกกี้สิงคโปร์หมดไปแล้ว นมหมดไปแล้ว แต่ผ่านศึกจะลุยเลย กินเม็ดโดยไม่ต้องบอก จะให้ปริมาณพอๆกัน ช่วงนี้เขาจะกินอาหารเม็ดได้ดี เนื่องจากเราจะให้อาหารสัตว์ อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ย น้อยลง เราจะไม่ให้กินพร่ำเพรื่อ กินเบกๆ เพราะว่าเราได้ประสบการณ์ว่า นี่เจ้านี่ค่ะ สาวน้อยของเราเนี่ย สาวน้อยทรงหมูเราเนี่ย มันโตใหญ่มาก มันขึ้นรถแล้วมันขึ้นไม่ไหว ต้องดันก้นค่ะ ขึ้นไม่ไหว โดดยังไงก็ไม่ขึ้น แย่แล้ว กำลังขา ในการขึ้นรถไปไหน เราจะต้อง ช่วยเขาตลอด อย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว ก็เหมือน เหมือนขาน้อย ขาเล็กไป เหมือนขาเล็ก <laughs> ห่วงขา เหมือนขาเล็กและตัวใหญ่ นั้นเราก็ต้อง นอกจากพาออกกำลังกายแล้ว เราก็ต้องลดอาหาร ให้กินอาหารหนักไปทางอาหารเม็ด กินพอเนื้อสัตว์ลดลงแล้วก็จะกินอาหารเม็ด เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปกติกินไม่กินนะคะ ปกติถ้าให้เนื้อสัตว์เยอะไม่กินหรอก ตอนนี้จะกินทุกวันเลย ปล่อยให้หิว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 เรากิน ตอนนี้สองทุ่มครึ่งกว่า เป็นอย่างนี้มาหลายวันละ ก็เลย อืม แต่กินอาหารสามมื้อเหมือนกันนะเนี่ย แต่เพียงแต่ลดปริมาณลง ไม่ได้ให้สองตัวโลเหมือนสมัยก่อน ให้อย่างนี้แค่ประมาณ โครงไก่ ตัวละโครง น่องตัวละน่อง ไม่เกินน่องครึ่งอะไรเงี้ย น่องไก่ แล้วหมูก็เหมือนกัน ก็จะไม่ให้เต็มโล เพราะว่าให้เต็มโลมันจะเยอะเลย กินอิ่มแล้วไม่ยอมกินเม็ดกันละนี่หมดแล้ว หมดแล้ว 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 ผ่านศึก หมดแล้ว มารับรางวัล จิจิ มาจิจิก่อน ชำเลือง ผ่านศึกฉลาดมาก ป๊อปปี้ก็ฉลาด ฉลาดคนละแบบ ตัวละแบบ อันนี้จะกินไม่ค่อยหมด ถ้าไม่หมดเราก็จะมีวิธีแล้วก็จะเอา เอาคุกกี้สิงคโปร์มา ทำให้มันป่นๆคลุกเข้าไปค่ะก็จะกิน จะกินหมดกินทุกเม็ดเลย แต่ผ่านศึกก็จะแหนม เพราะฉะนั้นเวลาให้ก็ต้องให้เท่าๆกัน ตัวหนึ่งให้ป่นแต่ตัวหนึ่งก็ใช้เป็นชิ้น เพราะผ่านศึกไม่ต้องมีชิ้น ตอนเช้าก็กินไข่ ตัวละฟอง กิน กินอะไรเนาะ กิน กินกล้วยน้ำว้า สี่ สี่ผล สี่ผลสองตัวกับหนึ่งคน <laughs> คือสองคนกับหนึ่งตัว ช่วยกันกิน แต่ว่าตัวที่กินมากที่สุดก็คือตัวนี้ เดี๋ยวนี้นี่นี่ป๊อปปี้เดี๋ยวกิน แล้วก็มีขนมปังอีก ขนมปังแล้วเราก็เอามา กินกับหมูหยอง เพื่อกินกับกาแฟ พี่แย่งกินหมดค่ะผ่านศึกไม่กินเลย ผ่านศึกคันละค่ะ ถึงคันละ เออ หรือว่าแป้ง จากรถมาเนาะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวไปนะคะ ไปเที่ยวบ้านบ้านเพื่อนๆช้าหน่อยก็อย่าว่ากันเลย ช่วงเนี้ย มัน ติดตาม เรื่องแอม ไซยาไนด์ กับเรื่องเลือกตั้งสองเรื่องก็หมดวันแล้วค่ะ ไปทุกบ้านแล้วกลับทุกไปทุกบ้านแล้วเดี๋ยวขอขอบิ้วอารมณ์ก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ